วันนี้เรามาแรนดอมเรื่อง คุณ กับคนรักของคุณ เป็นเนื้อคู่กันไหม วันนี้ได้เข้าเรื่องจากลูกค้าดูดวงจริงนะวันนี้ เลยมาทำเป็นแรนดอมนะคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหมเรามาดูกันนะทุกคน ขอให้พลังงานไพ่ออกมาตรงใจกับทุกคนด้วยนะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหม เรามาดูกันนะทุกคนขอให้พลังงานไพ่ออกมา ตรงใจกับทุกคนด้วยนะนี่เป็นดวงแรนดอมนะทุกคน คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหมเรามาดูกันนะ คุณสองคนยังเป็นเนื้อคู่กันไหมทุกคนเรามาดูกันนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคน ขอห้าใบนะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหม เรามาดูกันนะ ขอให้พลังงานไพ่ออกมาตรงๆกับใจทุกคนด้วยนะ ใต้สำรับสามเหรียญ สองคน เป็นเนื้อคู่กันนะทุกคน ความรัก ความเข้าใจ ของกันและกัน Nine of Nine of Swords มาทุกคน คนทางไกลของคุณ สองถ้วย คุณเป็นเนื้อคู่กันจริงๆทุกคน สองถ้วย เป็นความรักที่ ลงตัวมากๆทุกคน หมายที่สามอืม ความรักของคุณมั่นคง ความรักของคุณมีความ support ซึ่งกันและกันนะ ความรักของคุณดีมากๆนะคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะทุกคน The Hermit ถึงแม้บางครั้งคุณสองคนเคยคิดมากคิดเยอะ อดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่ลืมอดีตไม่เคยลงคุณเป็นอดีตที่เคยฝังใจคุณมาตลอดนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมานะทุกคนแต่ตอนนี้คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะ คนทางไกลของคุณ คุณเป็นเนื้อคู่กันอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นแค่อดีตนะทุกคน อดีตคุณสองคนยังมีอดีตซึ่งกันและกันนะ แต่ณปัจจุบันคุณสองคน มีความรักต่อกัน ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์มากทุกคน กรกฎพิจิกมีนนะ ธาตุน้ำ ทุกคน